ในบ้านตัวหนึ่ง
Challenge ตัวเองเหรอ
ใช่แล้ว คิดว่าผมทำได้ไหม ตอนนี้ผม stream มา4 ชั่วโมงกำลังจะเข้า5 ชั่วโมงแล้ว รู้ที่ไหนหมดวะเนี่ย รีบไปเมืองกิมเกตก่อน ไปหากล่องก่อน
ได้อยู่แล้วสบายสบาย
โอ้ยสาธุ
มันต้องชนะต่อเนื่องไงดิ ถ้าเกมไวชนะต่อเนื่องก็แป๊บเดียว เราเล่นไม่เก่งอะดิ หลักๆคือเราเล่นไม่เก่งนี่แหละครับมันก็เลยปัญหาของเราอะ ไอ้ตัวนั้นมันขายบาเรียนี่หว่า เดี๋ยวจะจำไว้ ไอ้ตัวที่มันขับหุ่นไอรอนแมนอะวอร์แมชชีนอะไอ้ตัวนั้นมันขาย บาเรียจะได้จำไว้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อะไรวะเนี่ย เชี่ยมาไงเนี่ยตัวเนี้ย โอ้โห อะไรวะน่ะ โอ้เกือบตกรถ เกือบแล้วเกือบแล้ว รถไฟฟาร์มแถวนี้วะ
ทำไมคนดูน้อยแปลกๆวันนี้
ไม่รู้เลยครับ มันกล่องก็หมดแล้วอ่ะ อูเจ็ตไม่มีเลยอ่ะ เล่นไงอะทีเนี้ย วัดใจเลยดีไหมวะ แบบวัดเข้าไปเลยอะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะคือแต่ที่เนี้ยคือมีบังเกอร์เล่นนะ แต่ลูกกระสุนไม่น่าพออะ วัดเลยแล้วกัน
กี่โมงแล้วใคร
123ครับ
ครับ
ไปนู่นแล้ว jetpack ไม่มีเลยเหรอวะ โอ้ยมานี่เพื่อหา jetpack นะเนี่ย
ขาดอีกกี่โมงหรอครับ
ไข่3ครับ โอ้โหไม่มีจริงอ่ะ โอ้โหไม่มี jetpack จริง อุ้ยเกลือจัดอะ ไม่ได้การละ มันจะมาวิ่งตัวเปล่าเหมือนบอทไม่ได้เนี่ย ต้องไปหาเจ็ตให้เจอก่อนตอนเนี้ย ไม่ได้การแล้วไม่ได้การ เจอคนบินยิงนี่ก็จบเลยนะผมก็ตุยได้เลยนะ เอ้าแล้วตีเหรียญมันฟาร์มมาฝั่งนี้อีก มันจะมาทำเชี่ยอะไรเนี่ยฝั่งนี้เนี่ย ไม่มีคนหรอก ฟาร์มไปที่อื่นนู่น มันบินยิงอยู่เห็นปะนู่นนู่น นู่น ตาย ตาย <laughs> โอ้ไม่คิดไม่ฝันว่ากูจะยิงอันนี้ได้ กูยิงกูก็กลายเป็นคนรวยทั้งนั้น รวยรวยรวย รวยครับรวยรวย มีอะไรเล่นบ้างเนี่ย รวยครับรวยรวย
คุ้ม555
ผีกูก็รวยเฉยเลย มีเหรียญเล่นด้วยพร้อมเลย เอ๊ะเมื่อกี้นี่มันไอเหรียญนั้นอ๋ออันนี้เหรียญหายตัว นี่กูแค่สะกิดเล่นๆนะเนี่ย เฮ้ยหลังเข้า อยู่ไหนวะ อ๋อกูเจอละ ไอตัวนี้เหรียญหายตัวเนาะ ตาย เหมือนตึงไงเวน <laughs> อุ้ยปากเสียแก ไปด่าผู้เล่นฝั่งตรงข้ามอีกแก โหรับไม่ได้เลย player ท่านนี้ ขอโทษครับขอโทษครับ เหลือ12คนสุดท้ายครับผม กำลังยิงกันอยู่เลย ร่วง หาปืนกลดีๆสักกระบอก โอ้ยเข้าสู่ช่วงเวลา2 ชั่วโมงแล้วสินะ จะเก็บทันไหมเอ่ย เฮ้ยไลฟ์มาเกือบ5ไลฟ์มา5 ชั่วโมงแล้วอ่ะ5 ชั่วโมงไลฟ์ 7,800มันเป็นไปได้ไงวะเนี่ย น้อยใจว่ะ ไม่มีคนดูกดไลค์ สงสัยพรุ่งนี้ไม่ได้มา stream แน่เลย มาทำไมเนี่ยไอ้น้อง เหลือ5คนสุดท้าย ไอ้บยอดนี่มันอยู่ได้ปะ โอ้ไม่ได้นึกว่าอยู่ได้ ถ้าอยู่ได้นี่กูนั่งยาวเลยนะเนี่ย เฮ้ยไม่แน่นะเว้ย เฮ้ยอยู่ได้จริง <laughs> แล้วเนียนด้วยไง เป็นไง ครูก็นั่งเนียนอยู่อย่างเงี้ย ดูที่มันจะมีคนขึ้นมาเปล่า คิดว่าจะมีคนหิวเหรียญปะ นั่งดมยาดมรอเลย ไม่น่ามีหรอกมั้ง เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา มีคนมาเฮ้ยมีคนมามีคนมา <laughs> ปะดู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 ดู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  ดูปะดูปะดูปะดู ดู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  ติดกับไล่สอง ขึ้นมาทำไมเนี่ย แล้วเขาย่องมาแต่ไกลเลยนะเมื่อกี้เนี่ยเขากล่าวว่าเดินขึ้นมาไม่เจอผมหรอก ก็ย่องมาเถอะ ไอ้กูก็อยู่บนยอดอะดิ
ดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องรัชสวัสดีครับ ไปหาที่นั่งเนียนๆก่อน มันมีที่ไหนนั่งเนียนๆได้บ้างวะ ในเมื่อมันมีแต่คนแคมป์อ่ะ ผมก็จะแคมป์เหมือนพวกมันเนี่ยแหละ ไม่อยากเดินแล้วเดินแล้วตุย มา ดูนี่มันจะมีคนหิวเหรียญป่ะ คิดว่ามีคนหิวเหรียญป่ะเฮ้ยไว้วงไปฝั่งนู้นป่ะ เฮ้ยต้นไม้เยอะด้วย ฝั่งนู้นเลย กูข้ามเลยแล้วกัน ไปเลยลูกคู่ใจลูกพ่อ <laughs> หรือถามตัวอะ ไม่อยากแคมป์อะผมบินหาเลยได้ไหมผมบินหาดีกว่าว่ะมันไม่สนุกอะ เนาะ ผมบินหาดีกว่า จะไม่มีใครมาจริงเหรอวะ ไม่มีสักตัวดิวะ ไม่มีอะแถวเนี้ย ไปอยู่ไหนกันเนี่ย ไอ้เอ้ยแคมป์ไหนเนี่ย กูนั่งเนียนก่อน สงสัยต้องเชิญพวกมันไปออกรายการกันหน่วงแล้ว ต้องให้พี่เก่งพลังช้างมาช่วยถึงจะมองเห็นนะ เจอแล้วตัวหนึ่ง โอ้ หายยังครับผมเพิ่งกลับมาเล่นฮะอะไรคือหาย นี่ไง มาตัวสุดท้ายทำเวลาทำเวลาไอ้น้อง ไอ้จบที่รุ่นเราไอ้หนุ่ม แค่นั้นแหละ ให้มันจบที่รุ่นเรา124แล้วสวย124แล้ว